ดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ YouTube ควายไทยไล่ทุ่งมื้อนี้ออกบ้านอีกเดียวเด้อพี่น้องครับมาเบิ่งควายงามพี่ละครับทั้งบ้านแขคือเก่าละพี่น้อง เป็นควายของท่านอาจารย์สมศักดิ์ควายงามคือเก่าเนี่ยครับเปิดรอบแรกมันมีปัญหาตุกติกนิดหน่อยนะพี่น้องแล้วว่ามาแก้มือให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูครับว่าท่านผู้ที่ติดตามเพื่อพลาดกันในรอบแรกนะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักแน่ว่าท่านคลิปสองนี่ก็สิมาพ้อกับอาจารย์แล้วก็อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักแน่ครับ
ผมอาจารย์สมศักดิ์วรรณพงศ์
บ้าน
บ้านแขตำบลผักปัง
ครับ
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
เป็นเจ้าของควายงามนี่เนาะอาจารย์เนาะ
เจ้าของควายงามทางเลี่ยงเมืองภูเขียว
ทางเรียงเมืองภูเขียว
ครับ
ซื้อฟาร์มเลยบ่อาจารย์สมศักดิ์ควายงามเลยติครับ
อันฟาร์มนั่นฟาร์มซื้อฟาร์มเฮงคุณเฮง
ฟาร์มคุณเฮง
ลูกศิษย์หลวงพ่อคูณ
ครับลูกศิษย์หลวงพ่อคูณแต่ว่าเมื่อนี้สิมาเปิดแบบเร่งด่วนเลยเนาะอาจารย์สามโตเลยแม่นบ่
ครับ ครับ สามตัวสามตัวแนะนำให้พี่น้อง
เอา แม่แรกนี่เด้ครับแม่นเขาแบบเละๆเขาโบราณนี่เด้
อันนี้แม่โบราณ
ควายเชิงอนุรักษ์กันบ่อาจารย์เนี่ย
ควายอนุรักษ์
โอ้เขา
เขาในหนัง
คาราบาวเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เขาในหนัง ศึกบางระจัน
ครับ
นายจันหนวดเขี้ยว
โอ้เพิ่นมีชื่อบ่อาจารย์นี่ตั้งชื่อเพิ่นแล้วติ
ตั้งซื้อว่าคุณยายคุณยาย
คุณยายเพิ่นเฒ่าแล้วติ
คุณยายได้ลูกห้าตัวหรอ
เพิ่นอายุ ลูกห้าโต
ครับ เขาในขังน้ำเม็ด
ขังละเม็ดเลยโอ้ได้ลูกห้าโตแล้ว
ก็พูดนั่น ครับคุณยายถ่ายรูปคุณยายวันนี้ถ่ายรูปคุณยาย ให้พี่น้องชาวควายงามได้ชม
โอ้เบิ่งหน้าเพิ่นรู้พี่น้องผู้ใดมักเชิงอนุรักษ์
ครับ ครับเชิงอนุรักษ์
แต่ว่าก็เขาช่วงนั้นตกต่ำกว่าตีอาจารย์นั่น
ต่ำกว่าหน่อยนึงด้านซ้าย
เพิ่นได้ลูกห้าโตแล้วเพิ่นบ่
ได้ลูกหาตัวแล้ว
เพิ่นอายุประมาณเท่าไหร่เงยอาจารย์นี่เนี่ย
มาผมว่าอายุนี่บนที่เขา วางที่9 ปี 10 ปีแล้ววะ
เจ้ บ่แม่นเฒ่ากว่านั้นหรอบ่อาจารย์
วันเถ่าก็นั่นเลย
เพิ่นนั่นเจ้าของ
2 ปีได้ลูกแม่ไปนี่ลูก
เก่าเพิ่นบอกมาจังซี่ติ
ครับเจ้าของเก่าเพิ่นว่า อยู่ที่จังหวัดอุบล
บ่ได้นอนกลางมุ้งเรียกกัดย่อยเบิดเฮ็ด
อำเภอวารินชำราบ
โอ
สุมือ้กับพูดแล้ว ปล่อยกินยาอยู่ในทุ่งในน้ำหมดเลย
เจ้
แต่วันนี้รอถ่ายทำคลิปให้พี่น้อง
โอ้ โอ้เอาอันนี้เอาขึ้นมา
FC เราดูก็
โอ้ได้นอน
เอามาอยู่ในร่ม
ในร่มนี่แล้วเนาะ
ครับเดี๋ยวนี้ท้อง4 เดือนเด้
ท้องพ่อได้ไว้อาจารย์
เดี๋ยวนี้เจ้าท้องเจ้าน้ำมูล
เจ้าน้ำมูล
เจ้าน้ำมูลอยู่ที่อุบลราชธานี
โอ้เพิ่นมาจากสายอุบลเนาะสายนี้เนาะ
เจ้าน้ำมูล
โอ้อะ
ฟาร์ม ทองไทยฟาร์ม
ความสูงเพิ่นเด้อาจารย์ท่านได้วัดเทียบ
สูง 135ครับ
135เป็นควายบ้านๆเฮานี่ล่ะเนาะซ้อมเบิ่งกันบ่อาจารย์
โอ้ยเป็นคนเราโบราณแล้วเข้าแก่แล้ว
เราโบราณเราเก่าแก่ครับคุณ
ชายโบราณเป็นควายตลกเป็นควายอนุรักษ์
ควายเชิงอนุรักษ์เขาเนาะผู้ใดมักใส่เขาแปลกๆควายแปลกเนาะอาจารย์เนาะ
ก็มีคนมา ทาบทามสี่หาคนอยู่
ตัวนี้เนี่ยอาจารย์สิเปิดหลายปันใดครับตัวนี้
โอ้ยตัวนี้เปิดมาหลายดอก เปิด18
18นี่คือ
185,000
185,000
ครับ
ต่อรองได้เนาะอาจารย์เนาะ
ต่อรองได้
เอาพี่น้องแบบต้นดวนมื้อนี้
ครับเอา
ในข้ออาจารย์สิเปิดทั้ง3ตัวบ่อาจารย์
ครับเปิด3ตัวนี่แหละ
เอาครับปักตัวแม่เอกนี่เด้ครับบัดนี้ไฮไลท์นี่เด้
แม่ นี่แม่เอ็ม
เปิดในข้อคือเก้าเนี่ยเนาะอาจารย์เนาะ
ในคอกนี่ละแม่งามตา
แม่งามตา
แม่งามตา ถ้าปกติบ่ท้องนี่วัดได้150
ถ้าบ่ทองวัดได้150
เดี๋ยวนี้แต่เขาท้องโตเขาท้อง8 เดือนแล้ว
ท้อง8 เดือน
ทีนี้มันก็เอ็นลงต่ำลงมาเหลือ147 148
โอ้ประมาณ147 48 เนาะ
ครับครับ
เพิ่นลูกเต้าเราได้อาจารย์มางามแท้ตัวนี้แม่
ลูกเจ้าแบงค์ลูกเจ้าแบงค์
ลูกเจ้าแบงค์
ลูกเจ้าแบงค์เป็นน้องสาวของก้าวเจริญ
โอ้นิสักเป็นน้องสาวเก้าเจริญ
เจ้าแบงค์นี่ลูกเจ้าแบงค์นี่คือก้าวเจริญนี่ลูกเจ้าแบงค์
ครับ
งามตานี่ก็ลูกเจ้าแบงค์
โอ้นี่ก็ลูกเจ้าแบงค์คือกันเนาะพ่อเดียวกันว่าไงเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ พอเดียวกัน
พ่อเดียวกันคนละแม่
อันนี้ลูกเจ้าแบงค์
ครับตอนนี้เข้าไปทางไหนได้ยุ่นบ่อาจารย์
ครับ ได้ครับได้เขาเลยตามสบายเลย
เพิ่นมาคุ้มผมตรงเนาะ
โอ้ยหู ขันบ่หูบ่ซื้อมาเลี้ยงเด้
เอาพี่น้องเปิดในคอกแม่นจูงไปทางนอกกับบ่มีเดินตรงเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ บ่มีเดินแล้วทีนี้มัน้
โอ
ฝนตกมันแฉะแล้วอีนึงแดดร้อนหลาย
ครับ ตอนนี้ท้องจากเดือนแล้วก็อาจารย์
ท้อง8 เดือนแล้วครับ
ท้อง8 เดือนเจ้า
เจ้ามีใบมีหลอดจะค่อยมาหากัน
ครับบิ๊กเบิร์ดมีใบมีหลอดอยู่เนาะแต่ตอนนี้ไม่ได้เอามาโชว์เนาะอาจารย์เนาะ
ผู้ใดสนใจท้องบิ๊กเบิร์ด มี อยู่ตอนนี้อยู่ในตึกมันเปิดกุญแจบ่ได้
อาจารย์ว่าเข้ามานะผมหรือว่าจูงมาเบิ้งคักๆเลย
ก็บ่เพียงครับบ่เพียงครับแนะนำได้มาหาแต่
มันก็เห็นความใหญ่คักๆแม่พุ่นน่ะหลายข้างสิวู
หลายขัง้กันใส่เอา
สายอ้างสายอย่างไงพี่น้องเบิ้งหน้าดูพี่น้อง
งามตางามตา
นี่งามตาวะที
แม่งามตา
ถอยออกมาแท้ๆก็เต็มมุมพี่น้อง โอ้หน้าตาเพิ่งดูพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องสองอ่องเอาโลดพี่น้อง
ถอยออก ครับถูกอัตลักษณ์
สงเขาก็สวย
ท้อง 8 เดือนแล้ว
สไตล์ นอสงเขา
รับประกันท้องครับ
รับประกันท้องพี่น้อง8 เดือนแล้วครับนี่ ความสูงตอนนี้จากท้องมาอาจารย์แล้ววัด
ประกันที่ 117
147ครับบ่พลาดแน่นอนพี่น้อง
ทีนี้ขอเปิดราคาเลย
เปิดราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์ตัวไหน
เปิดราคา ถ้าได้6 ขีดครึ่งขาย
6 ขีดครึ่งนี่คือ650,000
650,000
650,000นี่คือขายเลยเนาะ
ครับ ขายเลย
ผู้ใดนั่นก็โทรมาสอบถามต่อรองได้เนาะอาจารย์เนาะ
กันผู้ใดอยากได้กันต่อรองได้ก็หรอครับ
บ่มีตำหนิอย่างยากๆมันบ่อาจารย์เนี่ย
บ่มีตำหนิตีคนแต่ว่า เสียอย่างเดียวมันสวย
มันบ่เปิดแบบว่าได้ล่างซื่อๆเนาะอาจารย์เนาะโอ้เบิ่
สวยงามมาก โอ้ยหาแต่ล่างเราของดี
งหลายข้างเนาะพี่น้อง
เพชรก็เป็นเพชรคือเก่าละตกลงตรงกันเป็นเพชร
ที่ ผมกล้องผมมุม
ครับอยากมาหาอยากมาหา อยากมาหาครับ
เดี๋ยวพี่น้องว่าจะเบิ่งคักๆปาดเบิ่งดู
โอ้ย
หอยมุมเบิดมุมสิท้ายแล้ว
เมื่อนี้มันยากหลายมันไม่ได้ล่าง้
โอ
ครับ
เอาแบบเจียขี้ตมจังซี่ละ
เอ้ยหูหลาย
ความใหญ่บ่ป่านนี้ไผอยู่แล้วเนาะอาจารย์ระดับ
ครับครับ บ่มีตำหนิตีคน
145ขึ้นบ่ต้องห่วง
เอาประกันที่147
147ประกันท้องหมดแล้วพี่น้องท้องได้8 เดือนท้องเจ้าบิ๊กเบิร์ด
มันต้องว่าหลายหรอกว่าสำนีเพิ่นก็มาเอาก็แล้วก็นั่งกัน
ครับ
ครับ
เนี่ยครับเบิ่งเอาเบิ่งความใหญ่ความอ่างพี่น้องเลย
เที่ยวที่แล้วมันมีปัญหามันสะดุด
มันสะดุดทางเทคนิคนิดน้อยแล้ว
ทางเทคนิคนิดหน่อย
คนอื่นก็เสียโอกาสไปน้ำเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ คนอยากได้เพิ่นก็บ่ได้
คนอยากได้มาก็โอ
เพิ่นโทรมาเป็นร้อยๆอยากได้ก็บ่ได้มันมีคนมาขวางไว้
ครับ ก็เลยพลาด
คนเราเกิดมาต้องมีศีลห้า
ครับก็เลย
ต้องมีสัจจะ ต้องเที่ยงตรง
พลาดโอกาสกันไปก็เลยได้เปิดไหมเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้าบ่มีศีลห้าถ้าบ่มีสัจจะบ่เที่ยงตรงอย่ามาใกล้
สำหรับผู้ใดที่สนใจก็ค่อยสอบถามเด้อ
ซื้อเป็นซื้อเอาเป็นเอาบ่เอาอย่ามาเฮ็ดเล่น
ครับมักไผ่มักมันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับมาเพียงสั้น ครับ
เอาบัดนี้แม่ที่สองแล้วบัดนี้ก็สิไปเบิ่งแม่ที่สามคือเก่าครับบัดนี้
เอาแม่ที่สาม
ไป โอ้ยอาจารย์จะกินยาแล้วยางน้ำเจ้าแล้วหุ่นน่ะ
มัน
เบิ่งดูพี่น้องโอ้
หักเจ้าของ
ยเบิ่งลายนี่แม่ความสง่าตัวนี้ไง
แม่ที่สาม สายเพชรอุดร
ตัวนี้มาสายเพชรอุดร ตัวนี้ซื้ออย่างก็อาจารย์เนี่ย
อ่างไง แม่โบราณ
แม่โบราณโอ้ซื้อโบราณเลย
โบราณซื้อดีมันซื้อเหรียญซื้อหนก
โหนก
โอ้ยอ่างไงขาหนาขาหลังไงหางลากดิน
โอ้อันนี้สงเขากับสงโบราณดิอาจารย์เนี่ย
หางเล็บ สูงเขาทรงโบราณ
อาจารย์ถึงเทียบกับมันกับที่
บ้านนอกเอื้อนว่าเขาเล่แต่บ้านเขาเรียกว่า
ตัวนี้ 140มันบ่อาจารย์
เขาขั้นซ้อน140ครับ
โอ้นี่โอ้ตัวนี้คุ้นดีพี่น้องครับตัวนี้
140 เลย ที่ 140 อ่างไงหลังเปนเป้งขึ้นชี้ได้
แม่โหนกเนี่ยครับ โอ้นี่ครับ140เด้อพี่น้อง
โห
ตัวนี้อาจจะได้ความยาว
ได้ทั้งยาวได้ทั้งอ่างลึก
หลายเนาะอาจารย์เนาะ อ่างลึกได้ความยาว
ใหญ่หนังหนาสายเพชรอุดรน่ะเจ้าเนื้อเจ้าหนัง
อันนี้สา
ตัวนี้หูอัศจรรย์
ยเพชรอุดร
ตัวนี้
เนี่ยพี่น้อง เพิ่นเป็นควายจากปีก็อาจารย์เนี่ย
อันนี้ควาย5 ปี
5 ปีแม่แรกก็5 ปีบ่หั่นน่ะ
แม่เริ่มจะของ6
แม่
ปีแล้ว
โอ้แม่นี่6 ปี
ครับ
แม่นี่เดี๋ยวอาจารย์มันท้องจากปีท้องจากเดือน
ตัวนี้ท้อง6 เดือนครับเนี่ย
ท้อง6 เดือน
ท้อง6 เดือนนี่แหละ6 เดือนกันยาเนี่ยบิ๊กเบิร์ด
ท้ องบิ๊กเบิร์ดคือกันเนาะ
ครับมีใบมีหลอดเรียบร้อย
มีไปมีหลอดครับแต่ว่าผู้ใดสนใจอยากเบิ่งกับเบิ่งนำเราเด้อพี่น้องเราอยู่ในบ้านบุญครับ
ครับ มาเบิ่งเอากันพี่น้อง อยากได้อ่างไงอยากได้ความสมบูรณ์
ตัวนี้ความยาวความใหญ่นี่พี่น้อง
โอ้ยได้ถึงเงาได้ถึงไง
เบิ่งเล็บก็งามดีเด้อพี่น้องปุ่ม
ถ้าผู้ใดอยากได้ มาเอาเลยบ่แพง
ตัวนี้บ่แพงด้วยอาจารย์ห้องเท่าใดครับตัวนี้
โอ้ยบอกมองเอาเลยคันได้380,000ขายเลย
380,000ขายเลย
แต่ก้อนนั้นว่า390,000
390,000โอ
บัดนี้ลดให้อีกใจดีอ่ะ
้ ครับ มารอบนี้รถกี่คือเก่าแม่นบ่
เห็นไอ้ควายไทยเลยทุ่งมาไทยเลยใจดี
<laughs> รถกันนำเลยเนาะ
รถกระนำ
สมนาคุณพี่น้องผู้ใดพลาดโอกาสจาก
ใจที่
คลิปก่อนพูดนะเนาะ
ใจอยาก ไอ้แบ่งปันตัวนี้ตัวนั้นอยากเอาไว้ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่เลยคู่ไว้แพงๆอย่างหน่อย
ครับ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นได้ความยาวที่แน่จุดเด่นคือยาวเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยได้ยาวหนังหนา
น้อง
หนังหนาได้ใหญ่ได้เงา
ครับ
สวย ถ้า
พี่น้องไทยอยู่ข้างทางใหญ่เด้อพี่น้องเอาเบิ่งทางนี้อีกครับบัดนี้
หนังหนาได้ใหญ่ได้เงา แล้ว ก็หูอัศจรรย์
โอ้ฝุ่นครับเบิ่งใกล้ๆดูพี่น้องครับเอ้ยพุ่น
ครับมาเบิ่งไกลๆ คันเบิ่งตัวแท้แห้ง แห้งเป็นไห้
ครับโอ้ตัวนี้เพิ่นเคยฝึกสมาธิที่อาจารย์เคยเชิดดีแท้นี่ไหม
โอ้ยแกหูแก เลี้ยงจะน้อยเนาะแกหูแกเชิดดี
ครับ เพิ่งรู้พี่น้อง
จับ
เชิดดีดี
ยืนจังไดก็ได้ถอยถอยถอย ถอยยืนสวยยืนสวย
โอ้ป้าดพี่น้องท้องความยาวแม่
ยืนสวย มันที่หาได้หรือ
ครับ
ราคา380,000
380,000ท้อง6 เดือนเนาะอาจารย์เนาะ
ต้อง6 เดือนนี้ละกันยาน่ะ
ท้องบิ๊กเบิร์ดครับพี่น้อง
อันนี้ทับเดือนเมษาเนี่ย
ครับ
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา
ครับ มีใบมีหลอดแต่ว่าเพิ่นเป็นลูกเล่าใดก็อาจารย์ตัวนี้
สายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรเนาะ
ลูกเพชรอุดร
ลูกเพชรอุดรเลยแม่นบ่
อันนั้น อันนี้ลูกเพชรอุดรนั้นเจ้าแบง
นี่ลูกเจ้าแบง โอ้
หูไร ขี่หลังได้เลยเหรอตัวลูกเพชรอุดรเนี่ย
เบิ่งดูพี่น้องภายใน3 ตัว
นี่มาเลยผู้ใดสนใจ
ผู้ใดมักตัวใดก็เรียกเบิ่งเนาะ
แต่ว่า งวดนี้บ่รับมัดจำ
บ่รับมัดจำ
เพราะว่าโดนมาแล้วมัดจำ20,000 บาท
โอ
มั้ดจำแล้วอันนั้นอันนี้
ครับ
เสียเวลามา13 มื้อแล้ว
ครับผู้อื่นก็เสียโอกาสไปนะแม่นบ่อาจารย์
เสียโอกาสครับเสียโอกาสหมดประเทศไทยเลย
เอาผู้ใดที่เคยเบิ่งก่อนขันสนใจในควาย2-3ตัวนี้เราอยู่กะคอยโทรมาสอบถามไหมเนาะอาจารย์เนาะ
ครับโทรมาสอบถาม
เบอร์โทรอย่างก็อาจารย์เบอร์โทร
อยาก ได้ก็มาหารถ
ครับมาหาฮอดบ้านนี่ก็ได้เนาะทางติดทางเลี้ยงเมียงคือเก่าเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เบอร์โทรครับอาจารย์ฝากเบอร์โทรเพิ่นแน่ครับ
063
063
121
121
0529
0529
ครับ
โทรมาสอบถามมาต่อรองกันได้คือเก่าบ่อาจารย์
ได้คือเก่าได้คือเก่า
มักตัวใดภายใน 3ตัวเนี่ยพี่น้องรอบนี้มี 3ตัวเด้ครับนี่
ไปได้สามตัว
ครับมัก3ตัวก็เมาไปเลยก็ได้
ผู้ใดอยากได้ศึกบางระจันก็มาเอา
ครับตัวแรกก็เป็นควายอนุรักษ์ซุ้มนี่ก็เป็น
ศึกตัวแรกนั่นศึกบางระจันคาราบาว
ควาย ครับ สองตัวนี้ก็เป็นควายเล่าก่อดีครับผสมไว้ผสมพ่อบิ๊กเบิร์ดไว้ทั้งนั้นพี่น้อง
ครับ
ใกล้สิได้กินน่องแล้วล่ะครับรับประกันท้องรับประกันความสูงคือเก่าล่ะพี่น้องครับนี่
ครับแมน
เอาคลิปนี้ผมกับอาจารย์ก็เอาไว้ซ้ำนี่ละเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเพื่อรอติดตามในคลิปต่อไปครับสวัสดีคร
ครับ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  ครับครับ สวัสดีคร
ับสวัสดีครับ
ับ